ท่านเห็นเมืองน่านเปลี่ยนแปลงไหมในรอบ10-20 ปีที่ผ่าน
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงไปตามนัยยะของ บริบทของเมืองกับการพัฒนาความเจริญ กับ ความสอดคล้องทางวัฒนธรรมมันก็จะมีสอดแทรกเข้ามา ซึ่งมันก็เหมือนกับลูกหลานไปเรียนที่อื่นมาพาวัฒนธรรมที่อื่นมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม บางทีอาจจะเป็นทั้งหายนธรรมด้วย แต่ ก็มีความเปลี่ยนแปลงใน 7-8 ปีที่เป็นนายกเทศมนตรีก็เห็น ถึงพัฒนาการ
เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้น
จริงๆจริงๆเรา มันน่าจะถึงลักษณะการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่น่าเป็นห่วงเนื่องจากเราเป็นเมืองเก่า
อืม
เออ
เรารับประกาศเป็นเมืองเก่า ตั้งแต่ปี 2548 เป็นได้รับประกาศจากครม.ให้เป็นเมืองเก่า พร้อมๆกับเกาะรัตนโกสินทร์
ค่ะ
อืม
คนที่กล่าว ขานถึงน่านเนี่ย อาจจะมีหลายกลุ่ม ซึ่งน่านเองก็มีทั้ง ภูเขามีทั้งอุทยาน ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งซึ่งนิยมการผจญภัยนิยมการเที่ยวเชิงทรัพยากรธรรมชาติ ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมาย ที่แตกต่างไปอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนิยมนอนดอย ซึ่งอาจจะมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งอะไร สนุกสนานด้วยกินเหล้าด้วย ชิงฉะทัวร์บ้างอะไรบ้าง อีกกลุ่มหนึ่งก็ อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ นิยม การทำบุญ
อืม
แล้วก็
สัดส่วนจะเยอะกว่าไหมคะพวกที่
เมืองเก่า
ทำบุญ
จริงๆมันมากันคนละ
ช่วงเวลา
ช่วงเวลาพร้อมกันก็มีคนละช่วงเวลาก็มี แล้วก็กลุ่มที่มาดอยนี่จะมาเป็นฤดู
อ๋อ
หยุดยาวหลายวัน
อืม
ก็กลุ่มนี้ก็จะมาแย่งกันกินแย่งกันใช้
อืม
แย่งกันกินแย่งกันใช้แต่ก็มาแวะ ในเมือง
อืม
แวะในเมืองอยู่ คือก่อนจะขึ้นดอยก็อาจจะแวะเมืองสักวันหนึ่ง
เออ
ทั้งพวกที่ไม่เคยเที่ยวมาก่อนบางคนก็อาจจะดอยนั้นดอยนี้ก็แล้วแต่ว่าวันเขาก็จะเซตวันแล้วก็เอาเต็นท์มาอะไรมา กลุ่มเหล่านี้ก็มาแล้วก็กินใช้ แต่ถามว่าในเมืองเองได้อะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่จากกลุ่มเป้าหมายนี้
ก็ไม่ค่อยจับจ่ายซื้อของเท่าไหร่
ก็จะซื้อของกินขึ้นไปเที่ยวดอยอาจจะเตรียมมาโดยส่วนใหญ่ก็มารถ
เพราะว่า อืม
ก่อให้เกิดมลภาวะทั้งรถติด
ขยะ
ทั้งแย่งกินทั้งขยะ และกลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มมาเที่ยว เมืองเก่า
ค่ะ
มาชื่นชมทรัพยากร มาชื่นชมสิ่งที่เป็นต้นทุน ในเมือง กลุ่มที่เที่ยวเชิงวัฒนธรรม สัมผัสกับวิถีชาวบ้าน กลุ่มนี้เราก็เลย ทางเทศบาลเมืองน่านเองก็ เราก็กำหนด แนวทางในการที่จะก่อให้เกิดรายได้ แล้วก็ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการรักษา เพราะสิ่งที่สุดเรากลัวก็คือกลัวการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าบ้านเก่า ก็อยู่ในมือของชุมชนของชาวบ้าน ซึ่งเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่เขาเป็นเจ้าของในการที่จะเปลี่ยนแปลง วัดเองอำนาจเด็ดขาดก็อยู่ที่เจ้าอาวาส กับกรมศิลปากรนะฮะถ้าอยู่ในมือของกรมศิลปากรก็ยังดีหน่อยเพราะยังมีกฎหมายคุ้มครอง แต่ถ้าอาคารรอบบริเวณวัด หรือว่าองค์ประกอบของโบราณสถานเองก็ไม่ได้อยู่ในควบคุมของกรมศิลป์ ก็ยังเป็นหน้าที่ของเจ้าอาวาสอยู่ สิ่งที่เป็นปัญหาหนักใจก็คือว่าเราจะรักษา สภาพอย่างนี้ไว้ ให้เป็นน่านอย่างไร เราก็คิดถึงว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยวิธีการรักษาที่ดีที่สุด ประกอบกับทำอย่างไรให้เขามีรายได้ จากสิ่งที่เขารักษาด้วย
อืม
เราก็มองถึงเรื่อง รายได้จากการท่องเที่ยว
อืม
ในขณะเดียวกันแล้วก็ การที่เราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวในขณะเดียวกัน เพื่อก่อกระแสการอนุรักษ์ เราจะทำอย่างไร ก็มีทั้งการกำหนดวิสัยทัศน์ พูดคุยกับชุมชน พูดคุยกับกลุ่มเครือข่าย นักอนุรักษ์ นักศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เราก็มองไปถึง การกำหนดวิสัยทัศน์แรกเลย วิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้ เพื่อเป็นทิศทางของการทำงาน แล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ความต้องการที่เราจะเดินไปสู่จุดนั้นร่วมกัน ดังนั้นเรากำหนดวิสัยทัศน์ว่า ในเวียงเมืองแห่งคนอายุยืน คืนถิ่นอัตลักษณ์เมืองเก่า เรามุ่งเป็นชุมชนแห่งปัญญา ปรารถนาสู่สังคมคุณภาพ 4 หัวข้อหลักในเชิง สังคมจริงๆค่อนข้างจับต้องยาก
อืม
แต่เราก็ทำเรื่องสุขภาพ เรื่องเมืองปลอดภัย เราทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยจากกับ โรงพยาบาลน่าน ทำตัวชี้วัดอายุคาดเฉลี่ยทำอะไรต่างๆเหล่านี้ เพื่อตอบโจทย์อันนี้ว่าเราได้ทำเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัย ตอนหลังมาเราก็ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก ให้เป็นชุมชนปลอดภัยระดับโลก
ปลอดภัยในแง่
ปลอดภัยในเรื่องการปลอดภัยทางถนน ชุมชนปลอดภัย โรงเรียนปลอดภัย สนามเด็กเล่นปลอดภัย กิจกรรมการแข่งเรือปลอดเหล้า เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆเหล่านี้
อาหารปลอดภัย
อาหารทุกอย่างที่เป็น
ทุกอย่างปลอดภัยทุกเรื่อง
อืม
13 มิติของเรื่องความปลอดภัยทุกกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มนี้ เขาก็มาประเมินเรา3ครั้ง
อ๋อ
ตอนหลังมาก็ได้รับการรับรอง ปัจจุบันนี้เดือนปีหน้าพฤศจิกาปีหน้า พื้นที่น่านเองจะเป็นที่ รองรับการประชุมว่าด้วยเรื่องชุมชนปลอดภัยของ WHO ประชุมนานาชาติ
กี่คนจะมาสักเท่าไหร่
ต่างชาติน่าจะประมาณ200กว่าคน และคนไทยประมาณ500
เราโรงแรมรองรับ ห้องพัก
เราคุยกันแล้วว่าโรงแรมเนี่ยจะให้เขากระจายกันอยู่ ห้องประชุมเนี่ยอาจจะใช้ห้องประชุมใหญ่ของศูนย์ราชการที่เดียว แล้วประชุมกลุ่มย่อยเนี่ยแยกไปตาม
โรงแรม
สถานที่ต่างๆ ทั้งโรงเรียนทั้งโรงพยาบาลทั้งอะไรที่โรงพยาบาลปลอดภัยอะไรต่างๆในที่
แล้วเดินทางด้วยอะไร คนกระจายยังไง
ก็ต้องวางแผนระบบโลจิสติกส์การเดินทางภายใน เครื่องบินที่จะเดินทางมาก็คุยกับทางนกแอร์ว่า จะมีระบบเช่าเหมาลำหรืออะไรที่จะต้องรองรับก็มีการวางแผนตั้งแต่ปัจจุบันไป ซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตคงต้องมีส่วนช่วยเนาะ เพราะว่าถือเป็น MOU ร่วมกันไป
ค่ะโอ้ค่ะ
ทีนี้เรื่องมิติของเมืองปลอดภัยเมืองสะอาดสวยงามเนี่ยเราทำเรื่อง กิจกรรมเราใช้ นโยบายสาธารณะคือ เทศบาลเป็นห้องรับแขกของจังหวัด ห้องรับแขกของจังหวัดก็คือหมายว่าคนที่มาจังหวัดน่านเนี่ย ก็จะมาแวะ ทานอาหาร แวะ นั่งขึ้นรถขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินหาที่พัก จับจ่ายซื้อของฝากของที่ระลึกอะไรต่างๆก็ในตัวเมืองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องเหมือนประตูแรก
อืม
ที่มาถึง ดังนั้นการสร้างความประทับใจแรก นับแต่ลงสนามบินมา นับแต่ที่จะเข้ามาเนี่ย ประชาชน 20,000 กว่าคน เป็นเจ้าของบ้าน แล้วทุกคนก็ดูแลห้องรับแขก ในการที่จะไม่เอาเสื้อผ้ามาตากหน้าบ้าน
อืม
ในการที่จะรักษาความสะอาดหน้าบ้านของตัวเองมีส่วนร่วม แล้วก็ในการที่จะดูแลเรื่อง ภูมิทัศน์ความสวยงามแต่ละคนแต่ละบ้าน อันนี้เป็นหนึ่งในแนวทางของการมีส่วนร่วม ในการจัดการเมือง เขาก็มีส่วนร่วมในลักษณะแบบนี้นะฮะเราก็ร่วมกับชุมชนต่างๆเนี่ย อาสาสมัครดูแลซอย เทศบาลเองก็ จ่ายค่า อุปกรณ์ไม้กวาดเครื่องตัดหญ้าอะไรเดือนละ600 บาทสมัยก่อน 500 ก็ต่อ
ต่อซอยหนึ่งแต่ละซอย
ซอยหนึ่งคือก็จะมีคนอาสา
มีคนอาสา
คนอาสาก็คือคนในหมู่บ้านนั่นแหละ อาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ
ได้รับความร่วมมือดี
เขาก็ดูแลดีกว่า
อ๋อ
กวาดถนนประจำของเราอีก
อ๋อ
คือเราจ้างคนกวาดหลักเนี่ยเขาจะกวาด ต่อพื้นที่เนี่ยวันละ2 ครั้ง
ค่ะ
คือตีสองตีสามครั้งหนึ่งตอนที่ไม่มีรถ
ค่ะ
แล้วก็ตอนบ่ายสอง
ค่ะ
ครั้งหนึ่งช่วงที่ไม่ค่อยมีรถเยอะ กวาดถนนทำความสะอาดนะแต่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ยังทำเป็นเวลา ซึ่งมันก็ไม่ได้ดูแลตลอด
ตลอด
แต่คนที่อยู่ในซอยในบ้านนี่มันเหมือนเขาเป็นเจ้าของ
ใช่
เส้นนี้เขาต้องดูแล
ลดคอสไปด้วย
ก็ ลดคอร์สเพราะว่า170กว่าคน ที่เป็นอาสาสมัครเราแล้วก็ใช้จ่ายก็เงิน
แล้วเราไม่ต้องจ้างพนักงานอีกแล้วในการกวาด
ก็ซอยต่างๆที่อยู่ในซอยในหมู่บ้านก็ไม่ต้องจ้างเรากว้างจ้างเฉพาะถนนเส้นหลัก
จะไม่ต้อง
จำนวนหนึ่งแค่นั้น
ค่ะ
ก็ความร่วมมือแล้วก็ส่วนที่เราพยายามทำความเข้าใจกับทางชุมชน ที่อยู่ตามถนนใหญ่ก็คือทุกคนอาจจะต้องช่วยกันดู แนวทางของการทำให้สะอาดน่ามองก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัด ที่เรากำหนดว่าให้เป็นเมืองน่าอยู่ อันที่สองเรื่องเมืองปลอดภัยใช่ไหมที่พูดถึง เราพยายามทำเรื่องเมืองแห่ง ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี คือวัฒนธรรมประเพณีสิ่งที่เป็นของเก่า ที่เคยกำลังจะหายไปไม่ว่าการจุดบั้งไฟ การแห่บั้งไฟในช่วงสงกรานต์การฟ้อนมองเซิง การตีกลองบูชากองอืดกองแอลต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ร่วมกับเครือข่าย เวลาจัดกิจกรรมก็ให้มีการประกวด รณรงค์ให้กลับมาคืนมาไม่ให้หายไป
พวกนี้เป็นประเพณีของชาวไทยลื้อ
ของคนของเหนือ ของคนเหนือหน้าเนี่ยมันจะมีไทยลื้อในส่วนหนึ่งแต่ตรงนี้คือเขาต้องเรียกว่า ไทยโยนกหรือไทยยวน
อ๋อ
ที่ในตัวเมืองนะ จะเป็นไทยยวน ไทยยวนก็ลื้อกับยวนนี่ค่อนข้างผสมผสานกัน ก็ ไทยเหมือนไทยล้านนา
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนะไทยลื้อนี่มาจาก12ปันนาเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นความผสมผสานนี่มันก็กลมกลืนกันหมดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เราก็ดูเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของทุกกลุ่มมิติ เราจริงๆเวลาการจัดงานครั้งหนึ่งเราก็เสนอท่านผู้ว่าว่าเวลาท่านจัดงาน ชนเผ่าหรืออะไรเนี่ยท่านควรใช้คำว่าชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์เราก็ดึงกลุ่มเป้าหมายแม้กระทั่งคนไทยเชื้อสายจีน ที่อยู่ใน
เขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆหรือเป็นชุมชนหรือกระจัดกระจายอ๋อ
ก็ไม่ฮะมันผสมผสานกันอยู่แต่เพียงแต่ว่าคือรากเหง้าของ ความคมผสมผสานของสังคมหน้านี่มันมีหลากหลาย ทีนี้ถ้าเราให้ความสำคัญกับทุกคนแล้วให้เขารักษาในสิ่งที่เป็นตัวตนเขาเนี่ยมันก็เป็นจุดเด่นนะฮะ
ใช่ นี่อิสลามด้วยใช่ไหม
อิสลามมีน้อยก็ยังไม่มี
สุเหร่าสุเหร่า
สุเหร่าไม่มีอะไรนะฮะจะมีคริสเตียน มีกลุ่มคริสเตียนที่มาอยู่ตั้งแต่สมัย หมอสอนศาสนา100 กว่าปีตรงวัด ตรงที่โรงเรียนคริสเตียนตรงนั้นก็จะมีอาคารเก่าอยู่อายุ100
นั่น
กว่าปีแล้วเขาก็ทำหอ หอประวัติศาสตร์ของเขา
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจเข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็มีคำแนะนำอยู่
ใช่
ตอนนี้ทางแต่ละกลุ่มเขาก็พยายามทำรักษาเรื่องพวกนี้อยู่
อืม
กับเรื่องราวเก่าๆ
ค่ะ
เรื่องศิลปวัฒนธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็เห็นความสำคัญ นะเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียเรื่องการจัดการขยะเราพยายามที่สร้างการมีส่วนร่วมของการจัดการขยะ โดยชุมชนแต่ว่าเราก็ก้าวหน้าไปเยอะในการที่จะให้ชุมชนเป็นผู้แยกขยะ
ได้ผลไหมคะ
ยังได้ผลไม่ได้ทั่วถึง เนื่องจากว่าวัฒนธรรมนี่มัน พฤติกรรมนี่มันมีมานาน มันมีมาตั้งแต่คู่กับคำว่าเทศบาล กับการมีหน้าที่เก็บขยะ
แล้วที่นี่ใช้ระบบอะไรคะในการจัดการขยะ
จัดการขยะของเราฝังกลบอยู่
ฝังกลบที่เขตนอกเขตเทศบาล
เรามีบ่อขยะของเราอยู่ที่นอกเขตเทศบาล
ยังรองรับได้
ก็คือ มันต้องมีแนวโน้มว่าเราจะต้องจัดการอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะแยกขยะออกมา คือตอนนี้ขยะเราแยกเนี่ยได้บางส่วน กิ่งไม้ใบไม้เราเก็บเป็นวันไว้เราก็บอกให้เขากองมัดหน้าบ้าน จำนวนไม่มากถ้าจำนวนมากก็แจ้งมาเราก็จะไปขนให้
เราไปเอาไป reuse เอาไปใช้ต่อไหมกิ่งไม้
วิธีการ เราเอาไปไว้ที่บ่อเก่าเพื่อทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไร กิ่งไม้เราก็อาจจะมาตัดแบ่งตอนนี้ช่วงนี้เรา พยายามขอเครื่องลง ของงบประมาณในการทำโรงหัตถกรรม แต่ว่าก็ยังไม่ได้รับอนุมัติ เพราะมันต้องใช้เงินเยอะ เราก็เลยตัดเป็นไม้ฟืนไม้อะไรไปก่อน เพื่อให้ชาวบ้านเอาไปใช้ประโยชน์ กับใบไม้เราไม่ลงบ่อฝังกลบเนื่องจากมันไปเปลืองพื้นที่ ตอนนี้เราจัดซื้อรถเพื่อแยกขยะข้าวหมู ขยะที่เป็นเศษอาหาร อาจจะระยะยาวอาจจะต่อไปก็อาจจะใช้วิธีการ เอาไปเลี้ยงหมูที่บ่อขยะ
เลี้ยงสัตว์ อ๋อ
หรือว่าอาจจะทำโรงเก็บสุนัขจรจัด เพื่อเอาเศษอาหารพวกนี้ไปเลี้ยง เราคิดว่าเราจะเก็บทุกวันตอนนี้ซื้อรถละ
อ๋อ
เพิ่งซื้อรถได้ไม่กี่วันเนี่ย
อืม
แล้วเราก็ เราแยกขยะเรามีเตาเผาขยะติดเชื้อจากโรงพยาบาลส่วนหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่ได้ลดกำลังจะขอลดเขาส่วนกลาง เราแยกขยะอันตรายมีตู้รับขยะอันตรายแยกต่างหาก เราเก็บทุกวันพฤหัสแต่ว่าวันนี้รณรงค์ชาวบ้านยังไม่
แต่คุ้ม ทุกวันนี้เตาเผาขยะติดเชื้อคุ้มกับค่าใช้จ่ายไหมคะ
ใช้มี 2เตา ก็ได้10 บาท
รับได้
ได้10 บาท 10 บาท แล้วก็ขยะรีไซเคิลเนี่ยพื้นที่เก็บมันมีน้อย เราไม่มีโรงเก็บโดยตรงเราก็ใช้ตลาดนัด ทำเป็นตลาดนัดว่าวันเสาร์นี้ไปที่นั่นที่นี่ ให้ชุมชนเขารับรู้ทุกคนก็เก็บไว้ในบ้าน
ได้
ถึงเวลามาถ้าตัวเองได้น้อยก็บริจาคเข้าวัดไป คนเก็บขยะคนที่เขารับซื้อเขาก็มา
แล้วมีตลาดนัดแบบใช้ของมือสองมือสามเผื่อเอามาใช้ต่อ
มีการสอน เอาไม่ได้ทำอย่างนั้น
ไม่ทำ
ส่วนใหญ่ก็จะแยกเก็บขยะเฉพาะ ภาระตรงส่วนของขยะที่เราพยายามรณรงค์ให้เขาแยก เพื่อให้เขามีที่ผ่องออก เพราะว่าเราต้องจัดการขยะ คือถ้าแยกแล้วต้องเก็บแยก ถ้าไม่เก็บแยกเนี่ยก็ความเชื่อถือก็จะหายไป
ใช่ ใช่
และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ถนนปลอดถังตอนนี้ก็มีความพยายามในบางชุมชน เพื่อไม่ให้มีถังขยะหน้าบ้านเนื่องจากว่าในเมืองเองเนี่ยเมื่อเราเป็นทั้งสถานที่ต่างๆที่ทำงานเป็นที่ตั้งของศาลากลางอำเภอ ที่ตั้งของโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย คนกับตลาดเนี่ยคนข้างนอกก็จะมาก็จะเอาขยะมาด้วย มาทิ้งในเมือง ทีนี้ถ้าเป็นถนนปลอดถังเองก็มันไม่มีพื้นที่ให้ทิ้ง เขาก็เป็นการบังคับไปในตัว อันนี้เราก็พยายามที่จะทำเรื่องพวกนี้
ฤดูนักท่องเที่ยวที่เข้ามาขยะน่าจะเป็นปัญหาใหญ่
เยอะขึ้นเยอะขึ้นโดยเฉพาะการจัดกิจกรรมจัดงานของวัดของต่างๆเหล่านี้ถนนคนเดินอะไรพวกนี้ขยะเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราก็มีความพยายามที่จะให้ลดการใช้กล่องโฟมลง ในการบรรจุภัณฑ์ตอนนี้เราก็เสนอบรรจุภัณฑ์ใหม่ซึ่งมีบริษัทที่ให้นำมาเสนอเขาดำราคาลงเยอะ เป็นแบบ ลักษณะแบบบรรจุภัณฑ์ที่เป็นชั้นอ้อย ย่อยสลายได้
ค่ะ
เรื่องสิ่งแวดล้อม
แต่ไม่เคยคิดที่จะเก็บเงินผู้ที่เข้ามาทิ้งขยะในน่าน
ก็เราอาจจะดูเป็นเผื่อรายได้อย่างอื่น ทดแทนเอาเพราะตอนนี้มันคง ยังไม่ได้คิดอะไรพวกนี้เพราะว่า มันต้องใช้แบบทางอ้อมจะไปเก็บตรง อาจจะดูยังยากอยู่ เพราะว่ามันต้องใช้วิธีอ้อม แล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้ขาย ในการที่ต้องมารับผิดชอบส่วนนี้ขึ้น อาจจะมีการปรับราคาขึ้นกำลังดูวิธีการ
อย่างเช่นของในเซเว่นอย่างนั้นทุกคนซื้อของในห้าง ทั้งหลายก็ถุงก็ไปทิ้งขนมขบเคี้ยว
ใช่ใช่ ก็คนขายอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเนื่องจากตัวเองมีรายได้จากส่วนนี้นะครับ พยายามให้คนขายเขาเป็นผู้รับผิดชอบ คนซื้อ ในส่วนของ เราก็พยายามสร้าง สังคมคุณภาพความเป็นธรรมาภิบาลเรื่อง การมีส่วนร่วมของชุมชนขึ้นอันนี้คือตัวชี้วัดของเมืองน่าอยู่ที่เราพยายาม
ที่นี่คนอายุยืน โดยเฉลี่ยที่
เราใช้วัดอายุค่าเฉลี่ยโดยทางเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลหมอบอยเนี่ยเขามีวิธี เขามีตารางคิดโดยโปรแกรมเขาอยู่
ค่ะ
เราก็เอาทะเบียนบ้านที่มีอายุของคนอยู่กับคนที่เสียชีวิต ก็เข้าโปรแกรม ปีแรกเลยเนี่ย ผู้ชายอายุ69โดยเฉลี่ยของประเทศนี่คือผู้ชาย68ผู้หญิง 72อายุคาดเฉลี่ยนะคือ
ค่ะ
ตอนหลังมาเนี่ยมันก็มีขึ้น เราก็ทำขึ้นไป เมื่อปีหนึ่งมันตกลง
อ๋อ
ก็ถามหมอเขา หมอเขาบอกว่า เขาก็ไปค้นประวัติของผู้เสียชีวิตมันมีเด็ก2คนจมน้ำตาย
อ๋อ
เราก็เลยมานั่งแก้ปัญหานี้ด้วยการ จับเด็กมาสอนว่ายน้ำแต่สุดท้ายอาจารย์ก็บอกว่า
อ๋อ
ว่ายน้ำเนี่ยไอ้ส่วนใหญ่ที่จมน้ำตายคือเด็กว่ายน้ำเป็น เราก็ไปอบรมวิธีการโดยโรงพยาบาลรามา ศูนย์วิจัยของโรงพยาบาลรามาก็มาช่วย เรื่อง ทักษะวิธีการมีชีวิตรอดในน้ำ การลอยตัวในน้ำให้ได้ ระยะ 15 เมตร ลอยน้ำใน 15 นาที ทักษะการประเมินสถานการณ์ของพื้นที่น้ำ ให้อบรมให้ครูผู้สอนว่ายน้ำแล้วก็ทักษะการตะโกนโยนยื่น
ค่ะ
ก็คือไม่ให้เด็กลงไปช่วยกัน แต่ว่าใช้วิธีการตะโกนช่วยคนช่วย หรือการโยนสิ่งของว่าอะไรบ้างที่เราสามารถโยนไปช่วยเขาได้ กับการยื่นไม้ยื่นอะไรพวกนี้ แล้วก็เขาก็สอนทักษะ5วิธีก็คือเรื่องของการเดินทางทางน้ำอาจจะต้องใส่ชุดชูชีพอะไรนี้เขาก็อบรมให้ครูสอนว่ายน้ำเรา ก็เอาพวกนี้ไปเติมอีก ปัจจุบันหลังจากปี 51 มาก็ไม่มีคนเสียชีวิต จากการจมน้ำตายอีกเลย
อ๋อ
อายุค่าเฉลี่ยมันก็ขึ้นนะ
อ๋อ
ทีนี้มันก็มีเรื่องรถชนบ้างอะไรบ้างเด็กอ่ะเด็กเราใช้เราก็รณรงค์เรื่องหมวกกันน็อก
พวกเด็กตายก่อนวัยอ่ะมันก็ไปฉุด
ใช่มันไปฉุดอายุค่าเฉลี่ย ตอนหลังมาเนี่ยล่าสุด เมื่อปีที่แล้ว ผู้ชายขึ้นไป 72 จากเดิม 68 ผู้หญิง 85 ก็อายุค่าเฉลี่ยมันขึ้นคือเราต้องวัดด้วยอย่างนี้เพราะงั้นเราก็ตอบสังคม
เราอยาก
ใช่ไหมเราต้องมีตัววัด
เขา จะทำทุกปีไหมคะอย่างนี้สถิติ
ส่วนใหญ่ก็จะเก็บเราเก็บตัวเลขเสร็จแล้วโรงพยาบาลก็เป็นคนเก็บตัวเลขผู้เสียชีวิต
เป็นคนคำนวณให้
เสร็จแล้วก็ให้เขาคำนวณเขาก็จะทำให้เรา บางทีมันก็ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นละขึ้นลงก็อยู่ระดับบนๆช่วงนี้ก็
ภัยพิบัติในเมืองที่ท่านนายกรู้สึกเป็นกังวลและเป็นปัญหาใหญ่ของน่านนี่คืออะไร
ภัยพิบัติคือเรื่องไฟไหม้กับน้ำท่วม แล้วก็ลมพายุที่เรามีอยู่
ไฟไหม้ที่เกิดทุกปี
เรื่องแผ่นดินไหว ไฟไหม้เนี่ย การเตรียมความพร้อมของเรามีส่วนสำคัญและเนื่องจากว่าเราเป็นชุมชนบ้านเก่าเยอะอยู่เรามีห้องแถวเรือนไม้สิ่งเหล่านี้ก็คือความกังวล เราก็ทำเรื่องรณรงค์ร่วมกับ วิทยาลัยเทคนิคกับการไฟฟ้าและก็เทศบาลเข้าไปรณรงค์ให้เขา ดูแลเรื่องสายไฟเปลี่ยน แนะนำให้คำแนะนำเรื่องระบบตัดไฟระบบป้องกันการลงกราวอะไรของระบบไฟฟ้า
แล้วมีแผนที่จะเอาสายไฟฟ้าล
ไฟฟ้าลงดินนี้ตอนนี้มีแผนอยู่ทำ2สาย
งดิน
สายแรกก็คือหน้าโรงแรมเทวราช เนื่องจาก
ทำไปแล้วใช่ไหม
ทำแล้วตอนนี้ระบบสายลงดินแล้วแต่ว่าข้างบนนี่ยังไม่ได้ปล่อยไฟลง แล้วก็จะเฟสที่2ก็คือทำมาตรงแถวบ้านเก่า
อ๋อ
แถวหัวเวียงใต้ที่ขึ้นทางเหนือมานะ นี่ระบบไฟฟ้าลงดิน เราก็คิดว่ามันภูมิทัศน์มันจะสวยขึ้น
ค่ะ
สายโทรศัพท์ที่ลุงลังก็จะหายไปด้วย แล้วก็นกก็จะมาเกาะเยอะๆก็อาจจะดูว่ามันต้องย้ายที่อยู่อะไร
ใช่ใช่แล้ว
เราก็จะควบคุมพื้นที่ได้ง่ายขึ้น เรื่องความปลอดภัยพวกนี้นะฮะ
แล้วส่วนน้ำท่วมนี่ปัญหาทุกปีไหมคะ
น้ำท่วมเนี่ย ไม่ทุกปี
ไม่ทุกปี
น้ำท่วมนี่ เราเคยประสบ2ครั้ง ที่ผม มาทันมาไม่ทันก็คือปี49ที่ยังไม่ได้มาเป็นนายก ปี54เนี่ยเรามาเจอตอนพายุไหหมา ที่ปีที่ท่วมกรุงเทพ ปีนั้นท่วม5ครั้ง6ครั้ง
ในเมืองน่านนี่ก็ท่วม
ในตัวเมืองนี่เป็นพื้นที่ที่เศรษฐกิจเลยที่โดนผลกระทบก็คือ 3,000 กว่าครัวเรือน 3,000 กว่าครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม
สูงไหมคะ
ถ้าเป็นบ้านท่าลี่สี่แยกไฟแดงบ้านท่าลี่ตรงวัดภูมินทร์ที่ลงไปข้างล่างน่ะนิดนึงนะตรงนั้นก็2เมตรกว่า
อือหือ
ตรงวัดภูมินทร์ก็ท่วมแต่ก็ไม่
ก็ชั้นล่างก็ไปเลยบ้านชั้นล่าง
ก็ถึงชั้น2บางบ้านก็ถึงชั้น2พื้นที่ตรงหลายๆพื้นที่ตามแนวแม่น้ำก็มีบางที่ต่ำที่สูง ก็เราใช้วิธีการบริหารจัดการที่ โดยหนึ่งก็คือ ใช้ ภาพถ่าย ดาวเทียม ข้อมูลแผนที่ทางอากาศของอุตุนิยมวิทยา กับ การคำนวณทิศทาง ของ JWCT ที่เป็นทิศทางของพายุ ในช่วงพายุ แล้วเราก็ดูประเมินสถานการณ์จากหลายๆด้าน กับปริมาณน้ำฝนเรดาร์ วัดน้ำฝนของอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ เช็คพื้นที่ กับดูตารางของสายน้ำที่น้ำรวบรวมพื้นที่ คำนวณพื้นที่ของปริมาณน้ำฝนที่ตก ค่าเฉลี่ยของน้ำฝนแต่ละแห่ง
เพื่อจะประเมินว่าปีนี้จะท่วมนี้
แล้วก็คำนวณ เสร็จแล้ว สุดท้ายก็คือเช็คน้ำท่าจากต้นสาย ของลำน้ำสาขาทั้งหมด ก็มาประเมินแล้วแจ้งเตือนก่อน ก็เราแจ้งเตือน ปี54นี่ค่อนข้างแม่น ทำให้ผลกระทบจากปี49กับปี54นี่เปรียบเทียบซึ่งปริมาณท่วมเนี่ยมันห่างกันประมาณ12เซนแต่ว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ย
ความเสียหายลดลง
ความเสียหาย ลดลงกว่ากันเยอะอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือ ชาวบ้านเก็บของทัน แล้วก่อนเพราะเราแจ้งเตือนก่อน6 โมงเช้าเนี่ยหลังจากที่ดูทั้งตี 2ตี 3แล้วเนี่ย แล้วก็เช็คพื้นที่แล้วเนี่ย น่าจะท่วมสูงก็ตอนเช้าก็รถแห่6 โมงเช้ารถแห่8 โมงก็ออกรายการวิทยุ
แล้ว
ออกวิทยุ
อพยพคนไปอยู่ไหน
ไม่ต้องอพยพเขารู้เองเขารู้เอง
อยู่ที่เดิม ก็อยู่ที่ของเขา
คือเราเพียงแต่บอกว่าระดับความสูงประมาณเท่าไหร่
อ๋อเราไม่ต้องจัดการเรื่องที่พักอะไรให้เขาอยู่ของเขา
ไม่ต้อง คือเขามีพี่มีน้องอยู่แล้วพื้นที่ตรงนี้มันมีสูงมีต่ำเรื่องการจัดการที่พักคือเพียงแต่เราบอกว่าน้ำจะท่วมสูง
อ๋อ
ระดับน้องๆปี49ช่วงแรกนะ น้องก็น้องเยอะหน่อยนะก็ประมาณเมตรกว่าๆครับ